สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พามาดูเล็กสจ๊วตครับ ดักดินใส่หกล้อดำครับ โอ้ คล่องแล้ว คล่องแล้ว แจ๋ว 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 โอ้ แต่ว่าลอกนาไม่ได้เรื่องเลยดู <laughs> มาดูฝีมือครับ แน่นอน แน่นอน โอ้ ตักให้เต็มดิ อุ้ม อุ้มหน่อย อุ้ม อุ้มหน่อย นี่ เด็กปั้น เด็กปั้นครับ แจ๋ว นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าเก่งเลย ถือว่าเก่งเลยนี่ เดี๋ยวก็พัฒนาขึ้นครับ <coughs> ตอนนี้ก็ขับวันละ 350 ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวให้เก่งก่อนจะให้เงินเดือนแพงๆ หน่อย ให้วันละ 500 ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับ บอ เสี่ยนุ้ยไปเลยเด้อ ผมไม่ได้ไปแล้ว โอ้ ใส่ข้างหน้าอีก ข้างหน้านั่นน่ะ ข้างหน้าไม่มีดินเลย เงอะงะ เงอะงะ ฮะ ใส่ข้างหน้าหน่อย เออ ละ อีกตักหนึ่ง เอาโรย โรยเด้อ โรย โรย โรยยาวๆ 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 เออ สวิงไป สวิงไปข้างหน้า สวิงไปข้างหน้า ไป สวิงไป แจ๋ว แน่ มีไม่หมดอีก ไปเลย ไปเลย อันนี้มันจอดเกะกะเขาทำไมนี่ ไอ้ต้อมเอ้ย ใจเย็นนี่ เดี๋ยวลองขับดูสักเที่ยวหนึ่งนี่ โอ้ แจ๋ว เล็กแจ๋ว ฝีมือมาก ผ่าน ผ่าน อ๋อ ลืมโทรศัพท์ ขับ ขับดีๆ เด้อ อย่าให้เขาแซงได้นะ โอ้ โอ้ แรงแท้ โอ้ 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 แรง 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 พยายามเอาให้ฝีมือหน่อยเล็ก เออ โอ้ย มาลองกินจาระบีแล้วนั่นนะ ตักไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ อย่าเคาะบุ้งกี๋อย่างนั้น อย่าเคาะบุ้งกี๋ อย่าวางเคาะบุ้งกี๋อย่างนั้น พยายามฝึก โอ้ย <laughs> ตาย ตาย ขับให้พัฒนาขึ้นเด้อ พยายามทำหัดตัวเองให้มันพัฒนาขึ้น เร็วมาก รถคันนี้นี่เร็วแบบสุดจัดเลยครับ <coughs> เอาโรย โรย วางเบาๆ ไหม วางบุ้งกี๋ วางนิ่มๆ ไหม เวลาเขาขับอ่ะ ให้ยืนดู ให้สังเกต อย่าหนี มันจะได้เป็น ถ้าไม่ดูไม่เป็นหรอก กี่โมงแล้ว 16 หยุด 18 ครับ โอ้ย เหลืออีก ได้อยู่คนละสามเที่ยว เปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนวไปฝั่งนู้นครับ นี่ รู้จักเปลี่ยนตำแหน่งด้วยครับ เบา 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 เออ พอ เอาดินมารองล้อหน่อย <coughs> เออ เดินมา แล้ว มันจะยืดมาไม่ถึงนี่นะ เดินมาหน้าอีก มันจะยืดไม่ถึงนี่นะ มันรองล้อไกลโพดนั่นนะ ยื่นมาดูดิ ถึงไหมนั่นน่ะ ไม่ถึง เดินมาหน้าอีก เดินมาหน้าอีก โอ้ มันไม่ถึงอ่ะ เออ นั่นแหละ อาบุ้งกี๋หน่อย อาบุ้งกี๋หน่อย เออ เออ นั่น มันรองล้อเร็วเกินนั่น ดื้อเดียงดางเลยนั่นน่ะ เฮ้ย มันจะได้ตักใส่รถวะมื้อนี้วะ ดูจังหวะดีๆ จังหวะรองล้ออ่ะ ต้องเดินมาแล้วก็เอาบุ้งกี๋ยื่นมาดูก่อนว่าเอื้อมถึงไม่ถึง แล้วค่อยกะเอา แล้วก็จั่งค่อยรองล้อ อย่าไปรองล้อก่อน เพราะว่าเรากะระยะยังไม่ได้ จวดครับ จวด เล็กสจ๊วตนี้ตักไม่ได้หยุดเลย เพราะว่าตักไม่ทันรถครับ โอ้ รากไม้ด้วยนั่นนะ เอา น้องนนท์หยุดอีกแล้ว เอ๊ะ เป็นยังไง ทำไมวิ่งหยุดวิ่งหยุดวะ แจ๋ว อันละ มันยกสูงเกินไหม เร็วจริงๆ เลยครับ พยายามอุ้มดินให้มันเยอะๆ หน่อย ผมว่ามันจะลึกแล้วตอนนั้นนะ ดูมันจะลึกแล้ว ลึกแน่นอนแล้วนั่นนะ เฮ้ย มันลึกแล้วตอนนั้นน่ะ โอ้ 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 ได้ เอา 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 ได้กี่เที่ยวแล้วต้อม
11 เที่ยว
ฮะ
11 เที่ยว
โอ้ ได้น้อยแท้
ก็มีราเทิบเรา
ฮะ ไอ้ก็ปลาเล็กจ้ะ ไอ้ตอนพี่ขับทำไมไม่บอกไอ้เล็กให้ไปดันน่ะ เออ มันก็นั่งเล่อๆ เล่อๆ อยู่ เดี๋ยวไปถามลูกพี่นี่ก่อน ถ้าวิ่งทั้งพุ่นได้มื้อละจักเที่ยว ได้วันละกี่เที่ยว
ถึง 15 แล้ว
ไม่ วิ่งอยู่ทางโน้นอ่ะ เพิ่งมาวิ่งบ่ เพิ่งมาวันแรกนะ อ๋อ พรุ่งนี้มาวิ่งนี่อีกไหม
ไม่รู้เลย รถเยอะเกินนะ
ฮะ
มันสวนกัน มันช้า สวนกัน
ฮะ เอาแล้วปกติวิ่งอยู่ไหน สุรินทร์ รถเพิ่งย้ายมาวันนี้แหละ ชุดนั้นน่ะ ปกติไม่มีหรอก มันลึกแล้วนั่นน่ะ ตอนนั้นน่ะ ลึกแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวจะให้มันลงมาดูครับ ไปอีก นี่ นี่ เอ็งลงมาดูที่เนี่ย มันจะเป็นสระแล้ว เอ็งลงมาดู มันจะเป็นสระแล้ว ลงมาดูสิ เวลาไม่มีรถมา เอ็งอะลงมาดูเลย เอ็งดูอะ เห็นไหมนั่นน่ะ มันลึกไปแล้วนะ มันลึกไปเรื่อยแล้วนะ เวลารถไม่มา เอ็งลงมาเล็งดูเลย เนี่ย พื้นที่น่ะ เอ็งดูสินี่ จะรู้แล้วหนู ก็หูยเลย
จะรู้แล้วเนาะ
เออ โอ้ ไม่รู้มันวิ่งจอด วิ่งจอด ขับนิ่งๆ มา ขับไม่กระตุกกระตาก ค่อยๆ ค่อยๆ นะ ถ้าเรายังไม่เก่งอ่ะ ค่อยๆ ไม่ต้องเร็ว ค่อยๆ สวิงมา ช้าๆ นิ่มๆ ไม่ต้องแบบกระตุกกระตาก กระตุกกระตาก เตะเด้อหนู ไดหนู เอ็งใส่ให้เสมอๆ เด้อดินน่ะ เดี๋ยวเขาว่าอีก น้อยนิดเดียวเองนะ เวลาตักอ่ะ พยายามอุ้มให้มันเต็มบุ้งกี๋ ไม่ใช่ว่าตักมาแค่ครึ่งเดียว พยายามอุ้มมาให้มันเต็มอ่ะ ก็ต้องดูไปเรื่อยครับ เวลารถไม่มาเราก็ต้องลงมาดูครับ ไม่ใช่ว่ารถไม่มาเราก็นั่งตากแอร์อยู่ในรถ เพราะว่าเรายังไม่เก่งเราก็ต้องพยายามลงมาดูเรื่อยๆ พยายามศึกษาไปเรื่อยๆครับ สำคัญเลยเวลาเห็นคนที่เขามีฝีมือขับอ่ะพยายามไปดูเขาไว้ พยายามไปดูเลยไปจ้องดูเขาเลย ศึกษาไว้ครับ ผมก็นั่งดูเขาเลยเวลาคนเก่งๆครับ ผมก็ดู ระดับอาจารย์ครับเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ขุดสระเขาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็เอาไปทำตามครับ ลอกนาเขายืนอย่างนี้นะ สวิงอย่างนี้นะ ต้องดูไว้ แล้วก็เอามาทำตามครับ ต้องหมั่นสังเกต มีโอกาสได้ทำแล้วก็พยายามสนใจหน่อย เปิดโอกาสให้ขับแล้ว มันจะได้เก่งจะได้ มีรายได้ให้ครอบครัวได้เยอะอีก ถ้าเราเก่งแล้วก็จ้าง ตามราคาปกติที่จ้างอะไร แต่ถ้าเก่งแล้ว เล่นตัวก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม